สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปร่วมหาสาเหตุ การเกิดอุบัติเหตุของสายการบิน Garuda Indonesia ในปี 1997 เที่ยวบินภายในประเทศกำลังเดินทางเข้าสู่สนามบินปลายทาง การเดินทางดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้อย่างราบรื่น แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น จนทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือบนเที่ยวบินนี้ ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เกิดอะไรขึ้นกับเที่ยวบินนี้ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ประเทศอินโดนีเซียถือได้ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีขนาดพื้นที่ 1.9 ล้านตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยเกาะมากถึง 17,500 เกาะ ทำให้การเดินทางโดยเครื่องบินจึงได้รับความนิยมมาก สายการบิน Garuda Indonesia ซึ่งเป็นสายการบินประจำชาติ ถือได้ว่าเป็นผู้ให้บริการหลักสำหรับการเดินทางทางอากาศ โดยให้บริการมากถึง 72 จุดหมายปลายทางในประเทศ รวมถึงเส้นทางบินไปยังภูมิภาคอื่น ทั้งในทวีปเอเชีย ยุโรป และออสเตรเลีย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 26 กันยายน ปี 1997 Garuda Indonesia เที่ยวบินที่ 152 มีกำหนดการออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติซูการโนฮัตตาในกรุงจาการ์ตา มุ่งหน้าสู่เมืองเมดานในตอนเหนือของเกาะสุมาตรา โดยใช้เครื่องบินแบบ Airbus A300 B4 ทำการบินในวันนี้ และมีลัสโมวิโยโกอายุ 41 ปีทำหน้าที่เป็นกัปตันในเที่ยวบิน เขาบินกับการูด้ามานานเกือบ 20 ปี มีประสบการณ์การบิน 12,000 ชั่วโมง ทำให้เขาคุ้นเคยกับเส้นทางการบินเป็นอย่างดี ขณะที่ผู้ช่วยของเขา ทาท่าสุวดี เพิ่งได้รับการขยับตำแหน่งจากวิศวกรการบินมาเป็นผู้ช่วยนักบิน โดยมีประสบการณ์การบิน 709 ชั่วโมง ในเที่ยวบินนี้ เขากำลังเรียนรู้ประสบการณ์การบินจากกัปตันวิโยโก หลังจากการออกเดินทางจากจาการ์ตามาได้ 90 นาที เที่ยวบิน 152 พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน 234 คน ก็เข้าใกล้เมืองเมดาน ในตอนนี้เหลืออีกไม่ถึง 30 นาที พวกเขาก็จะลงจอดที่สนามบินโพโลเนีย ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของวันนี้ เมื่อใกล้ถึงสนามบิน หอบังคับการบินได้รายงานสภาพอากาศโดยรอบของสนามบินให้นักบินทราบ โดยแจ้งว่า สภาพลมค่อนข้างนิ่ง มีฝุ่นควันหนาแน่น ทำให้มีทัศนวิสัยต่ำเพียง 400 เมตรเท่านั้น เนื่องจากในขณะนั้นเกิดไฟป่าครั้งใหญ่บนเกาะสุมาตรา ส่งผลให้เกิดควันหนาทึบไปทั่วบริเวณพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนอกจากส่งผลกระทบต่อประชาชนส่วนใหญ่แล้ว มันยังส่งผลกระทบต่อการจราจรทางอากาศด้วย นักบินได้ติดต่อกับหอบังคับการบินเพื่อเตรียมตัวลงจอด ในขณะเดียวกันนั้น มีเครื่องบินกำลังเตรียมตัวขึ้นบินจากสนามบินพอดี หอบังคับการบินจึงจำเป็นต้องชะลอการเดินทางของเที่ยวบิน 152 ที่กำลังจะเข้ามาถึง เจ้าหน้าที่จึงได้สั่งให้นักบินลดความเร็วลงพร้อมกับสั่งให้ลดระดับลงไปที่ 2,000 ฟุตเพื่อเตรียมตัวลงจอดที่รันเวย์ 05 ในขณะนี้เครื่องบินอยู่ห่างจากสนามบินไม่ถึง 15 นาทีเท่านั้น ในขณะที่เครื่องบินกำลังลดระดับผ่านความสูง 10,000 ฟุตลงมา พวกเขาก็เริ่มพบกับกลุ่มควันที่หนาแน่น ทัศนวิสัยเริ่มแย่ลงทำให้ไม่สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมด้านนอกได้ พวกเขาจะต้องพึ่งเครื่องมือวัดประกอบการบินเท่านั้น หอบังคับการบินได้แจ้งให้เที่ยวบิน 152 เลี้ยวซ้ายเพื่อเตรียมตัวลงจอดที่สนามบิน นักบินรับทราบและเริ่มเลี้ยวตามคำสั่ง ในขณะนี้เครื่องบินอีกลำหนึ่งได้บินขึ้นจากสนามบินเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งเคลียร์เส้นทางให้กับเที่ยวบิน 152 ลงจอดที่รันเวย์ได้ พร้อมกับสั่งให้นักบินเลี้ยวขวาอีกครั้งเพื่อตั้งลำตัวเครื่องให้ตรงกับรันเวย์ แต่ทันใดนั้นภาพที่ปรากฏด้านหน้านักบินทั้งสองคนเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ มันคงจะเป็นเรื่องปกติถ้าภาพที่ปรากฏเป็นสนามบินที่พวกเขากำลังจะลงจอด แต่ทว่าภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าพวกเขานั้นกลับเป็นภูเขาที่เครื่องบินกำลังพุ่งเข้าหา กัปตันพยายามเร่งเครื่องพร้อมเชิดหัวเครื่องขึ้น แต่สถานการณ์ตรงหน้ามันกระทันหันจนเกินไปก่อนที่พวกเขาจะแก้ไขได้ทันเวลา เครื่องบินพุ่งชนเข้ากับเนินเขาก่อนถึงสนามบินเพียงแค่ 25 กิโลเมตรเท่านั้น ผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน 234 คนไม่มีใครรอดชีวิต ไม่นานหลังจากเกิดอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ไปถึง โดยมีทีมกู้ภัยและชาวบ้านอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นตั้งแต่ยังไม่เริ่มการสืบสวน เจ้าหน้าที่พบว่ามีชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุ และนำเอาชิ้นส่วนของเครื่องบินบางส่วนกลับไปด้วย ซึ่งมันอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญในการไขปริศนาของอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทีมสืบสวนจึงเร่งให้เจ้าหน้าที่กันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่เกิดเหตุโดยเร็วที่สุด ก่อนที่หลักฐานต่างๆจะเสียหายหรือสูญหายไปมากกว่านี้ ทีมสืบสวนได้เริ่มตรวจสอบพื้นที่จุดเกิดเหตุและพบว่า จุดที่เครื่องบินตกเป็นทิศทางที่ไม่ถูกต้องในการลงจอด มันดูเหมือนเครื่องบินจะบินออกห่างจากสนามบินมากกว่าการลงจอด ทีมสืบสวนยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ แต่กล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินอาจจะช่วยให้พวกเขาค้นหาคำตอบได้ แต่พวกเขากลัวว่าหลักฐานทั้งสองอย่างจะถูกชาวบ้านนำเอาไปแล้ว เจ้าหน้าที่จึงเร่งค้นหาพวกมันอย่างเร่งด่วน ในขณะเดียวกันนั้น ทีมสืบสวนก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่หอบังคับการบินที่ติดต่อกับนักบินเป็นคนสุดท้าย เพื่อตรวจสอบเส้นทางการบินของเที่ยวบิน 152 เจ้าหน้าที่ควบคุมสงสัยว่า กัปตันอาจจะเข้าใจคำสั่งของเขาผิด ที่สั่งให้เลี้ยวขวาเข้าสนามบิน แต่นักบินอาจจะเลี้ยวไปทางด้านซ้าย ซึ่งมีเนินเขาตั้งอยู่ ทีมสืบสวนยังไม่แน่ใจในคำให้การของเจ้าหน้าที่ควบคุมจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ พวกเขาต้องรอข้อมูลจากกล่องดำเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง ในระหว่างรอการค้นหากล่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน ทีมสืบสวนจึงได้ฟังเทปบันทึกการสนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรกับเที่ยวบิน 152 ในตอนแรกการติดต่อระหว่างนักบินกับเจ้าหน้าที่ยังดูเป็นปกติ จนกระทั่งเมื่อเครื่องบินสายการบินเมอร์ปาติเที่ยวบิน 152 กำลังจะบินขึ้นจากสนามบิน ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมต้องดูแลเครื่องบิน2ลำซึ่งมีเลขเที่ยวบินเหมือนกัน ข้อมูลจากเทปบันทึกการสนทนาจากหอบังคับการบินระบุว่า เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรได้สั่งการเครื่องบินผิดลำโดยไม่รู้ตัว เขาสั่งให้เมอร์ปาติ 152 เลี้ยวซ้ายไปที่ 240 เพื่อจะบินเข้ารันเวย์ด้านซ้าย แทนที่จะเป็นการูด้า 152 หลังจากสั่งการเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่มีการทวงคำสั่งตอบรับ เจ้าหน้าที่จึงได้ถามกลับว่าการูด้า 152 ได้รับคำสั่งหรือไม่ นักบินจึงแจ้งกลับว่าให้เขาส่งคำสั่งมาอีกครั้งเนื่องจากไม่ได้รับคำสั่ง ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมได้รู้ว่าส่งคำสั่งผิดไป เขาจึงแจ้งคำสั่งให้การูด้า 152 อีกครั้ง โดยแจ้งว่าให้เลี้ยวซ้ายไปที่ 240 แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นการบินเข้ารันเวย์ด้านไหน การเข้าใจผิดเรื่องเที่ยวบินได้รับการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเลี้ยวซ้าย เมื่อเครื่องบินทำการเลี้ยวซ้ายไปแล้ว พวกเขาจะต้องเลี้ยวขวาอีกครั้ง เพื่อตั้งลำตัวเครื่องให้ตรงกับรันเวย์ เมื่อทีมสืบสวนได้ฟังเทปบันทึกข้อมูลจากหอบังคับการบินต่อจากนั้นก็พบว่า เจ้าหน้าที่ควบคุมได้สั่งให้เที่ยวบิน 152 ทำการเลี้ยวขวา นักบินรับทราบคำสั่ง ในขั้นตอนนี้ดูเหมือนว่านักบินจะเข้าใจคำสั่งเป็นอย่างดี แต่ถ้านักบินไม่เลี้ยวขวาตามคำสั่งของหอบังคับการบินแล้วเลี้ยวไปทางด้านซ้ายแทน เครื่องบินก็จะพุ่งชนกับเนินเขาพอดี ในตอนนี้ทีมสืบสวนยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเที่ยวบิน 152 หลังจากนี้ พวกเขาหลุดออกจากเส้นทางการบินไปได้อย่างไร นี่ยังเป็นข้อสงสัยของทีมสืบสวนที่ต้องการหาคำตอบให้ได้ เจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมชิ้นส่วนของเครื่องบินที่เกิดเหตุกลับมาตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาความผิดปกติของเครื่องบินลำนี้ ทีมสืบสวนได้ตรวจสอบเกจวัดของเครื่องยนต์ซึ่งมันจะหยุดค่าสุดท้ายเอาไว้ในขณะที่เกิดอุบัติเหตุ จากการตรวจสอบพบว่าเครื่องบินมีการเร่งเครื่องเพื่อทำการบินขึ้นใหม่อีกครั้ง และหลังจากการตรวจเครื่องมือวัดทุกชิ้น ดูเหมือนว่าเครื่องบินยังอยู่ในการควบคุมของนักบิน นั่นหมายความว่าเครื่องบินไม่น่าจะมีความผิดปกติอะไรที่นำไปสู่อุบัติเหตุในครั้งนี้ หลังจากการค้นหากล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินผ่านไปได้เกือบ1 เดือน ในที่สุด พวกเขาก็พบมันถูกฝังเอาไว้ใต้กองดินและซากต้นไม้ที่ล้มทับเอาไว้ การค้นพบครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การไขปริศนาของอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทีมสืบสวนจึงได้ตรวจสอบข้อมูลจากกล่องดำก่อนเป็นอันดับแรก พวกเขาต้องการทราบถึงตำแหน่งและทิศทางของเครื่องบินก่อนเกิดอุบัติเหตุ จากข้อมูลของกล่องดำระบุว่า เครื่องบินบินด้วยความสูงต่ำกว่าคำสั่งของหอบังคับการบินที่สั่งให้ลดระดับลงมาที่ 2,000 ฟุต โดยพวกเขาบินอยู่ที่ระดับ 1,500 ฟุต ก่อนจะชนเข้ากับเนินเขา นอกจากนี้ยังพบว่านักบินไม่เลี้ยวขวาเพื่อลงจอดที่สนามบิน แต่กลับเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางเนินเขาอีกด้วย ทีมสืบสวนจึงได้ฟังเทปบันทึกเสียงในห้องนักบินเพื่อต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนักบินบ้าง จากการตรวจสอบพบว่านักบินทำการทวนคำสั่งของหอบังคับการบินได้อย่างถูกต้อง แต่เครื่องบิน Airbus A300 B4 ลำนี้ เป็นเครื่องบินที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 1982 ทำให้เครื่องบินไม่มีจอ Navigation Display ซึ่งจะแสดงแผนที่การบิน และช่วยให้นักบินมองเห็นตำแหน่งของเครื่องบิน รวมถึงทิศทางการบินได้ การที่มีหมอกควันจากไฟป่าที่หนามากทำให้นักบินทั้งสองคนไม่รู้ว่า ในตอนนี้พวกเขาอยู่ตรงไหนกันแน่ นอกจากนี้เมื่อทีมสืบสวนได้ตรวจสอบแผนการบินก็ยังพบว่า เที่ยวบิน 152 ไม่ได้บินเข้ารันเวย์ในทิศทางตามแผนการบิน ซึ่งตามปกติแล้ว พวกเขาจะต้องบินอ้อมไปทางด้านหน้าของสนามบินก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้ารันเวย์ แต่เนื่องจากมีเครื่องบินของสายการบินเมอร์ปาติที่กำลังจะบินขึ้นจากสนามบิน หากใช้เส้นทางบินเข้ารันเวย์ตามปกติ ก็อาจจะทำให้เที่ยวบิน 152 ขวางทางการบินขึ้นได้ เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินจึงได้สั่งให้เที่ยวบิน 152 บินเข้าทางด้านหลัง และเลี้ยวขวาเข้ารันเวย์แทน จากการตรวจสอบเทปบันทึกการสนทนาอย่างละเอียด พวกเขาพบว่า เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินไม่ได้แจ้งนักบินว่า เครื่องบินจะบินเข้ารันเวย์ในทิศทางไหน ประกอบกับสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยหมอกควัน ทัศนวิสัยที่ย่ำแย่ และห้องนักบินไม่มีหน้าจอ navigation ทำให้นักบินไม่สามารถรู้ถึงตำแหน่งของเครื่องบินได้ พวกเขาจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของหอบังคับการบินเพียงอย่างเดียว ทีมสืบสวนคาดว่า กัปตันวิโยโก้เกิดการลืมตัว และเลี้ยวซ้ายเหมือนตามปกติเพื่อบินเข้ารันเวย์ แต่การเลี้ยวซ้ายในทิศทางนี้ มันกลับทำให้เครื่องบินบินเข้าหาภูเขาแทน แต่ทำไมถ้ากัปตันเกิดข้อผิดพลาดในการเลี้ยวครั้งสุดท้าย นักบินผู้ช่วยถึงไม่สังเกตเห็นข้อผิดพลาดนี้ เทปบันทึกการสนทนาในห้องนักบินแสดงให้เห็นว่า ในขณะที่ผู้ช่วยนักบินรับคำสั่งจากหอบังคับการบินให้เลี้ยวขวา ในตอนนั้นกัปตันได้บอกผู้ช่วยนักบินว่า อากาศในห้องนักบินนั้นร้อนเกินไป และให้ทำการปรับอุณหภูมิให้เย็นขึ้น ซึ่งหมายความว่าผู้ช่วยนักบินจะต้องเงยหน้าเพื่อปรับอุณหภูมิบนแผงควบคุมเหนือหัว ทำให้เขาอาจจะมองไม่เห็นในขณะที่กัปตันทำการเลี้ยวเครื่องบินผิดทิศทาง แต่เมื่อเขากลับมาดูที่แผงควบคุมการบิน เขาก็ประหลาดใจ เมื่อเห็นเครื่องบินกำลังมุ่งหน้าไปทางด้านซ้าย ก็ได้แจ้งกัปตันว่ากำลังเลี้ยวผิดทิศ กัปตันจึงได้ถามกลับไปที่หอบังคับการบินอีกครั้งว่าให้เลี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวากันแน่ หอบังคับการบินแจ้งว่าให้เลี้ยวไปทางด้านขวา กัปตันจึงเปลี่ยนไปเลี้ยวขวาแทน สวนทางกับหอบังคับการบินที่เห็นว่า พวกเขากำลังเลี้ยวซ้าย จึงให้เขาเลี้ยวซ้ายต่อเพื่อวนเข้าสู่เส้นทางการลงจอดอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางความสับสนของนักบินเกี่ยวกับทิศทาง ในตอนนี้พวกเขากำลังพลาดข้อมูลอีกค่าหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือระดับความสูง เครื่องบินกำลังลดระดับลงมาต่ำกว่า 2,000 ฟุต ซึ่งเป็นความสูงปลอดภัยก่อนลดระดับเข้าสู่สนามบินเมดาน พวกเขาไม่ควรจะบินต่ำกว่าความสูงนี้ เพื่อให้แน่ใจได้ว่า เครื่องบินจะไม่ชนเข้ากับสิ่งกีดขวางเช่นภูเขาได้ นักบินอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นระดับความสูงบนแผงควบคุม เนื่องจากพวกเขากำลังวุ่นอยู่กับทิศทางการบิน จนเมื่อพวกเขาลดระดับลงมาต่ำกว่าหมอกควัน สิ่งที่เห็นคือภูเขาที่เครื่องบินกำลังพุ่งเข้าหา และมันก็ไม่มีเวลามากพอให้พวกเขาได้แก้ไขสถานการณ์แล้ว ในตอนนี้ทีมสืบสวนเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดแล้ว เหลืออีกหนึ่งคำถามที่ต้องการคำตอบคือ บนจอเรดาร์ของหอบังคับการบินจะมีความสูงและทิศทางของเครื่องบินแต่ละลำแสดงอยู่ หากเจ้าหน้าที่ควบคุมได้สังเกตเห็น เขาอาจจะช่วยชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือได้อีก 200 กว่าคน แล้วทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น ทีมสืบสวนจึงได้ตรวจสอบเรดาร์ของหอบังคับการบินและพบว่า ตามปกติแล้วเรดาร์จะมีอัตราการ refresh rate ทุกๆ 5 วินาที แต่เรดาร์ที่สนามบินเมดานยังคงเป็นเทคโนโลยีแบบเก่า ซึ่งมีอัตราการ refresh rate ทุกๆ 12 วินาที นั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมจะได้รับข้อมูลอัปเดตในทุกๆ 12 วินาทีเท่านั้น ทำให้ผู้ควบคุมการจราจรจะไม่รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นโดยทันที ซึ่งมันอาจจะเป็นวินาทีชี้เป็นชี้ตายของชีวิตคนอีกหลายร้อยชีวิตเลยทีเดียว นอกจากนี้ทีมสืบสวนยังพบว่า ระบบ GPWS ซึ่งเป็นระบบช่วยเตือนนักบินเมื่อเครื่องบินอยู่ใกล้กับพื้นมากเกินไป ไม่อยู่ในสภาพที่ทำงานได้ตามปกติ มันไม่ช่วยเตือนเที่ยวบิน 152 ก่อนการกระแทกกับพื้น หากระบบนี้ทำงานนักบินอาจจะรู้ได้ว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นในระดับความสูง และอาจจะแก้ไขสถานการณ์ได้ทันก่อนเกิดเหตุน่าสลดขึ้น ทีมสืบสวนจึงสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้คือ ความผิดพลาดในการสื่อสารระหว่างนักบินกับหอบังคับการบิน ประกอบกับทัศนวิสัยที่ย่ำแย่จากปัญหาด้านหมอกควัน จนทำให้นักบินมองไม่เห็นสภาพแวดล้อมด้านนอก และระบบการแจ้งเตือนของเครื่องบินที่ไม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จนนำไปสู่ความสูญเสียจำนวน 234 ชีวิต บนเที่ยวบิน 152 หลังจากเกิดเหตุ ทีมสืบสวนได้ให้คำแนะนำในการปรับปรุงระบบเรดาร์ใหม่ รวมถึงให้มีการอบรมด้านการสื่อสารระหว่างนักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมใหม่ทั้งหมด นอกจากนี้ยังไม่แนะนำให้มีการใช้หมายเลขเที่ยวบินเหมือนกันสำหรับเส้นทางบินเดียวกัน เพื่อป้องกันเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ